เขี่ยเหรอ
ไปเคลียร์มันนิดเดียวนะผมก็เคลียร์นิดเดียวแต่เคลียร์ไม่เห็นหรอกผมเคลียร์ที่ว่าอะไรมันดำๆเนี่ยผมเคลียร์มาดำๆเฉยเป็นเลือดกับเป็นพวก คล้ายๆพวกขี้ปลา
โอ้ไปเอาเข็มไปเขี่ยด้วยไงลุงใช่ไหม
มันไม่มีอะไรแหลมเนาะ
ฮะ
มันมีอะไรแหลม
มันไม่มีอะไรแหลมๆก็เลยเอาเข็มมาไปลนกับไฟ
อ๋อ
บนไฟแล้วมันเคลียร์ออก
แล้วก็เอามาเขี่ย
แสดงว่าไอ้เงี่ยงเนี่ยมันทิ่มคาอยู่ข้างใน
ครับผมเพราะว่าตรงที่ว่ามันดำๆอ่ะผมบีบมาปุ๊บมันจะดำๆไง
อ๋อ
ดำๆมันไม่หมดทุกทีดำผิวไม่หมดทุกทีผมก็เลยน้ำฉีดก็เปิดน้ำฉีดเสร็จแล้วก็ผมก็หาเข็มลูกชายเอาใส่รถให้ ผมก็ฉีดเขี่ยมามันก็มีแต่พวกคล้ายแบบขี้ปลา มันปลาประมาณนั้นแหละ
อ๋อในหนังนี่ใช่ไหมลุง
ครับเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แล้วพอผมบีบออกปุ๊บมันก็เป็นเลือดแดงแล้วแต่ก่อนผมบีบมาเป็นเลือดดำแล้ววันนี้ผมแย่ล่าสุดก่อนที่ผม
อืม ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลใช่ไหมลุงเออก่อนที่จะปวด
ปวดอ่ะ ผมบีบปุ๊บ
เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นะครับหรือว่าคนที่บ้านที่ชอบออกไปหาปลาตามต่างจังหวัดไหมมีไหมนะครับคนเฒ่าคนแก่คนที่บ้านไม่กลัวบอกนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับคุณหมอนุ้ยศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการเขาโพสต์คลิปอุทาหรณ์นี้ลงใน TikTok ของเขาครับคนไข้ผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งครับถูกเงี่ยงปลานะครับทิ่มเข้าที่แขน สุดท้ายเนี่ยติดเชื้อครับคุณผู้ชมแค่เงี่ยงปลานะครับทิ่มเข้าที่แขนเนี่ยเขามีการเอาเงี่ยงปลาเนี่ยแงะออกเอง ปรากฏว่าแผลนั้นติดเชื้อจนถึงขั้นเขาต้องเสียแขนข้างนั้นไปเลยคุณหมอต้องตัดแขนเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาไว้และคนบอกว่าเฮ้ยแค่เงี่ยงปลาทิ่มเองก็เคยโดนไม่เห็นเป็นถึงขั้นนี้นี่ครับคุณผู้ชมโดยคุณหมอนุ้ยเนี่ยเขาโพสต์นะครับบอกว่า เงี่ยงปลาทิ่มอย่าเอาอะไรแงะเองนะคะ อันตรายเงี่ยงปลาทิ่มโดนตัดแขนในคลิปนะครับมีการขออนุญาตคนไข้แล้วครับซึ่งเป็นระหว่างที่คนไข้เนี่ยอนุญาตครับให้อัดไปเป็นอุทาหรณ์ให้รีบมาโรงพยาบาลซะอย่าไปรีรออย่าเอาอะไรไปแงะเองด้วย จะเห็นว่าในคลิปนะครับคุณหมอนุ้ยเนี่ยพูดคุยสอบถามกับคนไข้รายดังกล่าว คนไข้บอกเขาว่า หลังจากที่ได้นำปลานิลมาขอดเกล็ดแล้วก็กำลังแล่ระหว่างนั้นเนี่ยถูกเงี่ยงปลาทิ่มเข้าที่แขน และเลือดไหลออกมาเยอะมาก พอเลือดไหลออกมาเนี่ยก็ไม่เอะใจอะไรครับรีบล้างแผลและปรากฏว่านั่งทำปลาตัวอื่นต่อขอดเกล็ดต่อด้วย ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงครับคนไข้คนนี้มีอาการหนาวสั่น เป็นอาการติดเชื้อที่ไวมากคุณหมอบอกแต่ยังไม่ได้มีการไปหาหมอครับกระทั่งวันรุ่งขึ้นพบว่าแขนเนี่ยบวมมากเลยตึงมากขยับไม่ได้ด้วย จึงตัดสินใจนำเข็มนะครับผู้ชมครับ เอาเข็มมาลนไฟ ให้ร้อนๆแล้วแงะเศษเงี่ยงปลาที่แขนออกด้วยตัวเอง พบว่ามีเศษเงี่ยงปลาเนี่ยรวมทั้งเลือดสีดำๆเนี่ยไหลออกมาเยอะมาก คนไข้คนนี้จึงตัดสินใจไปหาหมอครับไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าแผลติดเชื้อจนเริ่มเน่าแล้วนะก่อนที่หมอจะตัดสินใจตัดแขนข้างที่มีอาการออกครับจนถึงข้อศอกเลยเพื่อรักษาชีวิตของคนไข้ท่านนี้ไว้ คุณหมอมีการแนะนำอีกนะคุณผู้ชมครับบอกว่าถ้าถูกเงี่ยงปลาหรือก้างปลาทิ่มเนี่ยให้รีบมาหาหมอได้ด่วนอย่าเอาอะไรไปแงะเอง
ถ้าเราทำปลาเนี่ยทำปลาปุ๊บคั่วเกล็ดแก๊ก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 เนี่ยแล้วเราก็สับขี้มันเนี่ย
อ่า
สับขี้เราก็แล่ท้อง
ในท้อง
ละอยู่น้ำแช่ตัวมาเราก็ คั่วเกล็ดสับ สับสับแกะปุ๊บฝังตัวปุ๊บมันจับปุ๊บมันไปโดนตัวเองไง
อ๋อมันเป็นในส่วนไหนของมันนะลุง
มันเป็นช่วงท้องมันนี่แหละ
ช่วงท้องมันมีคีบแหลมๆเหรอ
ชีพเอาชีพมันแบม
คีบใช่ไหมเขาเรียกพี่คีบไหมลุง
ชีพเด็กที่มันแบมอ่ะ
มันไม่ใช่เงี้ยงเงี้ยงเหมือนปลาดุกใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็น
มันอยู่ข้างตรงข้างข้าง
อ๋อมันเป็นสันกระโดงอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยเหรอลุง
เป็นสันกระโดงมันนั่นแหละแล้วผมเลยแล่หลังไงแล่หลังผมเลยพลิกไง
อ่า แล้วมันทิ่มเข้าไปลึกไหม
ที่มันนิดเดียวเอง
ทิ่มเข้าไปนิดเดียว
นิดเดียว
แล้วคุณลุงได้ทำแผลไหมตอนนั้นที่
ผมตอนแรกผมไม่ทำตอนแรกพอดีผมทำต่ออีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ผมมองดูเลือดออกผมเลือดทำไมออกเยอะ
อ๋อ
ผมเลยเอาหาถุงมือผ้าใส่ ถุงมือผ้าใส่ผมทำต่อจนเสร็จแล้ว
อ๋อแล้วก็ไปทำกับข้าวต่อด้วย
พอดี ครับพอดีถุงมือผ้านั้นสีขาวน่ะแดงเถือกหมดเลย
อ่า แสดงว่าเลือดไหลเยอะแล้วคุณลุงได้ไปหาหมอไหมวันนั้นอ่ะ
แล้วผมไม่ไปแล้วว่าผมก็ ล้างแผลล้างยาธรรมดาล้างแผลธรรมดาแล้วก็ทำ คุกเครื่องคุกอะไรให้เขาเสร็จผมก็ นั่งพักปุ๊บมันเริ่มปวดแล้ว
อืม
ปวดตับตุบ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 ตับขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
หาย มีประมาณนักชั่วโมงนึงละแล้วหนาวสั่น สั่นสั่นวันเลยนะ
2-3 ชั่วโมงก็หนาวเลยเหรอลุง
ครับสั่นผมผ้าสองสามผืนอ่ะ
อย่างนั้นเลย
จะกิน2-3 เม็ดแต่กินทีเดียว
แล้วคืนนั้นน่ะหลังจากที่โดนคุณลุงได้ไปหาหมอไหม
ไม่ได้ไปเลยนอนขดอย่างเดียว
นอนขดสั่นอยู่ที่บ้าน
นอนขดสั่นอย่างเดียวใครไปตอนเช้า
มันจะติดเชื้อเร็ว
มันติดเร็วนะพวกนี้มันลามเร็วมากเลย
ก็จะไปตอนเช้าพอดีจะไปตอนเช้าปุ๊บ
อืม ก็เอาเข็มเย็บผ้าไป เขี่ยเหรอ
ไปเคลียร์มันนิดเดียวนะผมก็เคลียร์นิดเดียวแต่เคลียร์ไม่เห็นหรอกผมเคลียร์ที่ว่าอะไรมันดำๆเนี่ยผมเคลียร์มาดำๆเฉยเป็นเลือดกับเป็นพวก คล้ายๆพวกขี้ปลา
โอ้ไปเอาเข็มไปเขี่ยด้วยไงลุงใช่ไหม
มันไม่มีอะไรแหลมเนาะ
ฮะ
มันมีอะไรแหลม
มันไม่มีอะไรแหลมๆก็เลยเอาเข็มมาไปลนกับไฟ
อ๋อ
บนไฟแล้วมาเคลียร์ออก
แล้วก็เอามาเขี่ย
แสดงว่าไอ้เงี่ยงเนี่ยมันทิ่มคาอยู่ข้างใน
ครับผมเพราะว่าตรงที่ว่ามันดำๆอ่ะผมบีบมาปุ๊บมันจะดำๆไง
อ๋อ
ดำๆมันไม่หมดทุกทียาผิวไม่ก็หมดทุกทีผมก็เลยน้ำฉีดก็เปิดน้ำฉีดเสร็จแล้วก็ผมก็หาเข็มลูกชายเอาใส่ลงให้ผมก็ฉีดเขี่ยเขี่ยเขี่ยมามันก็มีแต่พวกคล้ายแบบขี้ปลา มันปลาประมาณนั้นแหละ
อ๋อในหนังนี่ใช่ไหมลุง
ครับเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แล้วพอพูดดีบอกปุ๊บมันก็เป็นเลือดแดงแล้วแต่ก่อนผมบีบมาเป็นเลือดดำแล้ววันนี้ผมแย่ล่าสุดก่อนที่ผม
อืม ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลใช่ไหมลุงเออตอนที่ปวดเนี่ย
ปวดอ่ะ ผมบีบปุ๊บเนี่ยดำเลย
เป็นเลือดดำออกมาเลย
เลือดดำมาเลยเพราะช่วงนี้มันดำหมดแล้ว
แล้วมันบวมมันกระดิกไม่ได้ด้วยใช่ไหมลุง
ครับ ไว้ไม่ได้เลย
อันนี้คือแรงดันมันเยอะแล้วไง
ครับ
แรงเวลามันติดเชื้อเนี่ยกล้ามเนื้ออะไรมันจะบวมแล้วแขนมันจะตึงแล้วตัวเส้นประสาทมันก็จะเป็นอัมพาตไปด้วย
ตึงเลย นั่นแหละ
อันนั้นแหละ
มันไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ใช่
มันตึงไว้ตึงอึ้งอึ้งไว้เลยอ่ะ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยอย่างนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลต้องรีบมากรีดแขนออกกรีดระบายออก
หัวใจผมผมกรีดกรีด
<laughs> ลุงกรีดเองไม่ได้ลุงต้องมาโรงพยาบาล
ใจผมอ่ะ มันจริงๆมันปวดจริงๆอ่ะ
อืม โมโหเนาะ
มันทำอะไรไม่ได้มันยังไง คิดอย่างนี้จี๊ดเดียวมันเป็นไรของมันว่ามัน
ใช่มันจี๊ดเดียวมันถ้ามันติดเชื้อมันเป็นอย่างนั้นนะลุง อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่
ครับผม
เราต้องเริ่มต้นใหม่เราจะไม่ทำปลาอีกแล้วนะลุง
ขอบคุณครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ย้ำว่าหมอนุ้ยแนะนำนะครับท้ายคลิปเนี่ยบอกว่าถ้าเงี่ยงปลาทิ่มเนี่ยให้รีบไปหาหมอเงี่ยงปลาหรือกล้างปลาก็ตามอย่าไปแงะเองเด็ดขาดอาจจะทำให้แผลติดเชื้อหรือเกิดอันตรายขึ้น ซึ่งหลังจากที่คลิปเมื่อสักครู่นี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ลักษณะคล้ายกันเนี่ยเยอะมากครับ